สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นระกำลอยแก้วนะ ก็ไม่ยากนะ ก็เอาน้ำตาลละลายกับน้ำตั้งไฟให้เดือด ให้เดือดดีนะ แล้วก็ตั้งไว้ให้มันอุ่นๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกระกำที่เราดองเอาไว้ ใส่ไว้ในนี้นะ เราจะเอามากินกับน้ำแข็งก็ได้ หรือเราจะเอาใส่ตู้ ใส่แก้ว ใส่ถุง เอาไว้กินเปรี้ยวๆ หวานๆ ได้หมดเลยนะ หลังจากที่เราทำให้น้ำตาลละลายและน้ำอุ่นแล้วนะ ไม่ร้อนแล้วนะนี่ เห็นไหม เอานิ้วจุ่มได้แล้วจ้ะ ก็จะเอาระกำที่ดองไว้ แช่น้ำนะ เพื่อให้เขาคายความเค็มออกนิดนึง แต่ไม่เยอะ ไม่ใช่ให้ออกจนหมดนะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติเค็มๆ หวานๆ นะ ก็จะเอาใส่ลงไปเลยจ้ะ คราวนี้ก็เป็นขั้นตอนการแช่เอาไว้เลย เราจะเอาใส่ในตู้เย็น หลังจากที่เราใส่เสร็จหรือตั้งเอาไว้สักวันข้างนอกก่อนก็ได้นะ ถ้าของสมใจก็จะตั้งเอาไว้ก่อน 1 วัน หรือ 12 ชั่วโมงนะ แล้วค่อยเอาใส่ตู้เย็น เพื่อเป็นการถนอมเอาไว้ได้กินนานๆ ง่ายๆ เลยของสมใจเนี่ย ถ้าปกติที่เราไปซื้อที่เขาทำขายนะ เขาจะใส่ 3 เม็ด แต่ว่าเขาจะมีน้ำตาลเชื่อมเนี่ยเยอะมาก อันนี้สมใจก็อยู่แบบครอบครัวเล็กๆ ก็เลยไม่ต้องใส่เยอะมากมายนะ เอาแค่พอรู้รส ไม่ถึงกับตะบี้ตะบันกินจนหวานขึ้นสมองนะ เอาแค่เอาพอรู้รสลงมาจากทำงานเหนื่อยๆ ได้สักอึกสองอึกก็พอแล้ว แล้วก็กินลูกระกำนี่นะ ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆ ที่มาดูสมใจทำลอยแก้วระกำ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนอยู่คู่ YouTube และอยู่ไปกับสมใจเรื่อยๆ อย่าหนีหายไปไหนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า